ค่ะนั่นก็คือการลาตำแหน่งของคุณประภัสสรบุญญาพรนะคะรวมทั้งคุณวิภาวรรณจันทรวงศ์ค่ะและท่านผู้มีเกียรติคะในช่วงเวลานี้คงจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของคืนนี้นะคะซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้สรุปผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณมณีซึ่งบางอย่างนำผลคะแนนมามอบให้เราเมื่อสักครู่นี้เอง
ใช่แล้วครับและคือช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันนะครับ สาวงามทั้งสามท่าน ที่ยืนอยู่ต่อหน้าสายตาของทุกๆท่านหนึ่งในสามท่านนี้ก็คือนางสาวเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมขอเริ่มที่ ผู้ที่เข้า มารับตำแหน่งรองอันดับที่สองก่อนนะครับ สาวงามที่ได้รับตำแหน่งรองอันดับที่สองได้แก่ หมายเลข สี่สิบสี่ครับ
นางสาวธิดารัตน์รัตนประสิทธิ์เจมส์แกลเลอรี่เชียงใหม่ส่งเข้าประกวดค่ะ เธอได้รับตำแหน่งรองอันดับสองในคืนนี้นะคะ
ครับ เธอเดินออกมาทางด้านซ้ายมือนะครับของกลุ่ม และในขณะนี้นะครับยังเหลืออีกสองท่านนะครับหนึ่ง
หมายเลขหกกับหมายเลขห้าสิบสองนะคะ
ใช่แล้วนะครับจะเป็นรองอันดับที่หนึ่งและนางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมจะประกาศรางวัลนางสาวเชียงใหม่นะครับและแน่นอนอีกท่านหนึ่งก็คือรองอันดับที่หนึ่ง สำหรับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้แก่ หมายเลขหกครับ
นางสาวกาญจนารุ่งเรืองมณีรัตน์ค่ะน้ำผึ้งการ์เด้นและอำเภอสารพีส่งเข้าประกวดเธอเป็นนางสาวเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับนางสาวเมธานันท์จันทรมงคลหมายเลขห้าสิบสองนั้นได้รับตำแหน่งรองอันดับที่หนึ่งครับ
ค่ะและดิฉันขอเรียนเชิญคุณฉันทมนแนวบุญเนียนนะคะภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นสวมมงกุฎสายสะพายและเสื้อคลุมให้แก่นางสาวเชียงใหม่ค่ะพร้อมทั้งสวมสายสะพายและมอบขันเงินให้แก่รองอันดับหนึ่งและอันดับสองค่ะ
ครับเรียนเชิญนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงของการมอบรางวัลครับ
ดิฉันแน่ใจว่าผลการตัดสินนะคะคงไม่ทิ้งห่างไปจากใจของท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะคะคิดว่าก็คงจะมีใจตรงกันกับท่านคณะกรรมการที่ชมอยู่ที่นี่นะคะ
แน่นอนนะครับและขณะนี้บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับคับคั่งไปด้วยท่านสื่อมวลชนที่อยากจะเข้ามาถ่ายภาพบันทึกภาพกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ
ขณะนี้คุณฉันทมนแนวบุญเนียนนะคะภรรยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็กำลังสวมมงกุฎให้กับนางสาวเชียงใหม่คนล่าสุดนะคะนางสาวกาญจนารุ่งเรืองมณีรัตน์
ครับจากมงกุฎก็มาถึงสายสะพายนะครับ
สายสะพายค่ะ โดยมีคุณประภัสสรบุญญาพรนะคะและคุณวิภาวรรณจันทรวงศ์
ครับ
เป็นผู้นำของรางวัลมาให้นะคะ
ครับแล้วก็มาถึงเสื้อคลุมของนางสาวเชียงใหม่นะครับ สีแดงสดใสจริงๆครับ
ค่ะคงต้องคลุมกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่า
อากาศหนาว
อากาศของที่นี่ตอนนี้เริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะคะ
ครับ สำหรับรองอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองนั้นก็จะได้รับสายสะพายรวมทั้งขันเงินเป็นรางวัลด้วยนะครับโดยที่ท่านภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณฉันทมนแนวบุญเนียนเป็นผู้มอบรางวัลให้นะครับ
ค่ะพิธียังไม่หมดนะคะเพราะว่านางสาวเชียงใหม่ได้รับของรางวัลมากมายเหลือเกินนะคะ และดิฉันขอเรียนเชิญคุณกมลเอี้ยวศิวิกุลนะคะประธานบริษัทไมด้ากรุ๊ปมอบเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทให้แก่นางสาวเชียงใหม่ค่ะ
ครับพร้อมทั้งเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะครับนั่นก็คือท่านประธานกรรมการโครงการบ้านขวัญเวียงคุณอำนาจอักษรวณิชนะครับได้กรุณามอบเงิน ห้าหมื่น บาทให้แก่รองนางสาวเชียงใหม่อันดับที่หนึ่งนะครับและขอเรียนเชิญคุณวสันต์กิติกุลโรงแรมปางสวนแก้วนะครับได้มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้แก่รองนางสาวเชียงใหม่อันดับที่สองครับเรียนเชิญครับ
คิวต่อไปเลยครับ
กับรางวัลยังมีอีกมากมายนะครับผมขอเรียนเชิญคุณประภัยศรีมุติวัฒนาสวัสดิ์จากชุดว่ายน้ำลิบรานะครับมอบรางวัลสวดทรงงามเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนะครับให้แก่นางสาวเชียงใหม่และมอบชุดว่ายน้ำลิบราให้แก่รองทั้งสองอันดับนะครับ ดังที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่านางสาวเชียงใหม่ ก็จะได้รับรางวัลนางสาวสวดทรงงามไปพร้อมกันเลยนะครับ และในอันดับ ที่สุดนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณจินตนาเฉลิมชัยกิจท่านผู้จัดการฝ่ายเครื่องสำอาง พี เอส นะครับมอบเครื่องสำอางและชุดบำรุงผิวมูลค่า สองหมื่น บาทให้แก่นางสาวเชียงใหม่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้แก่รองอันดับที่หนึ่งและมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทให้แก่รองอันดับที่สองครับเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ชมคะขณะนี้ผลการตัดสินก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้ทราบแล้วว่าใครคือนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะนั่นก็คือนางสาวกาญจนารุ่งเรืองมณีรัตน์ซึ่งน้ำพึ่งการ์เด้นและอำเภอสารภีเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะซึ่งการ การประกวดในคืนนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเวลาก็ล่วงเลยมาถึงประมาณ
ครับ
หนึ่งนาฬิกาแล้วนะคะ
ใช่ครับเข้าสู่วันใหม่แล้วนะครับ ในขณะที่ท่านผู้ชมกำลังชมภาพของนางสาวเชียงใหม่ คนล่าสุดและก็รองทั้งสองอันดับอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมและคุณพุทธชา คงต้องขอราตรีสวัสดิ์ตรงนี้เลยนะครับและขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ณที่นี้ตลอดจนท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับที่ได้กรุณาติดตามความเคลื่อนไหวตลอดจนการถ่ายทอดสดของทางช่องเจ็ดสีในงานนางสาวเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาจนถึงวาระนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ